ก็คิดว่าภาคประชาชนสามารถที่จะพอกดดันให้ ท่านสวหลายๆท่านเนี่ยคิดได้สสในฝ่ายรัฐบาลเนี่ย สำนึกในสิ่งที่ควรจะทำได้บ้างถ้าหลังจากนี้ ยังเป็นสภาพนี้อยู่ก็คิดว่าน่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะในขณะที่ประชาชนออกมาเรียกร้องแบบนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ฟังเสียงประชาชนเลยก็น่ายังจะพอทำได้นะคะพอหลังจากนี้แล้วดูซิว่าเขาจะแถไปยังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเล่นมุกแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะใช้มุกแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คิดว่าหลังจากนี้อีก1เดือนเนี่ยเขาก็ต้องมีคำตอบแล้วล่ะว่าเขาจะแก้อะไรแค่ไหนยังไงเราได้แต่ปรารถนาว่าสิ่งที่น้องๆออกมากดดันเนี่ยแค่สร้างจิตสำนึกให้กับหลายๆคนเนี่ยได้เปลี่ยนใจได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำและให้มันเข้าสู่ระบบที่ควรจะเป็นสิ่งนั้นมันก็จะได้ไม่เกิดเพราะน้องๆในการที่ออกมาขับเคลื่อนแบบนี้เขาก็มีคดีเขาก็น่าเห็นใจเขาอะนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะต้องให้เกิดภาวะแบบนั้นระบบประยุทธ์เนี่ยค่อนข้างจะหนักนะคะเพราะว่ามันถูกวางรากฐานมานานหลายปีนะคะตั้งแต่ตอนถูกเขายึดอำนาจเขาก็ได้วางรากฐานมาแล้วทำให้ระบบระบอบของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะการที่จะไปแตะสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะแก้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะเขาก็มัดเอาไว้แน่นพอสมควร พรรคฝ่ายค้านพลังอ่อนไปมากใช่ค่ะก็รู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะที่ยังมีอุดมการณ์ต่อร่วมกันเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ก็คิดว่าเราก็ต้องสู้ในระบอบของรัฐสภาต่อไปนะคะต้องสู้ก่อนสู้ให้ได้ก่อนอย่าบีบคั้นเราเลยอย่าบีบคั้นเราเลย เราขอสู้ในงานของสภานี้ให้ดีที่สุดอย่าบีบคั้นให้สสหรือประชาชนน่ะต้องลงถนน แต่ในฐานะที่ตัวเองเป็นสสที่ประชาชนเลือกมาน่ะ ไม่ทิ้งประชาชนแน่นอนอย่าบีบเราก็แล้วกันคือจริงๆแล้วฝ่ายค้านเนี่ยก็มีอุดมการณ์วิธีคิดเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าการแสดงออกในจุดยืนวิธีการมันต่างกันเป้าหมายมันอาจจะเหมือนกันบางคนถนัดที่จะวิ่งไปบางคนอาจถนัดที่จะเดินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคาดว่าเป้าหมายเนี่ยคือเหมือนกันแน่นอนนะคะอย่าได้คลางแคลงใจกับคนไหนพรรคไหนเลยค่ะจริงๆเขาคิดเหมือนกันค่ะ